ครับ สวัสดีเสาร์วันที่ 25 เมษายน พ.ศ. 2566 สวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง 101 สวัสดีแฟนทางเฟซบุ๊กของงัวมูลแม่สี Uc พระโคซิ่งเลส และสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับ สำหรับเสาร์มื้อนี้ทางคอกงัวมูลแม่สีและช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งของเฮาก็มีงัวโคมแม่ลูกอยู่หลายโคมนะครับ มาเปิดแบ่งพี่แบ่งน้องอีกเช่นเดิมนะครับพี่น้องครับ เข้าเรื่องกันนะครับพี่น้องครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เอาโคมแรกนี่ก่อนครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกเมียลูกตัวแรกนะครับ แม่ 135 บวกลบ 2 แม่โบดเครื่องดำนะครับพี่น้องครับ แม่โบดเครื่องดำนี่ครับ เป็นงัวลูกแรกนะครับ นี่ตัวแม่เพิ่นครับ ตัวลูกสาวเพิ่นก็หนังหนาสายใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับ ลูกสาวอายุ 4-5 เดือนครับ สูง 115 บวกเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นครับ หน้าตาก็ดีอยู่ โอเคอยู่ครับพี่น้องครับ สำหรับโคมนี่เปิดในราคา 33,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ 33,000 บาท นี่ครับ แม่น้ำลึงดีครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่นะครับตัวลูกสาวเพิ่นครับ แม่ลูกเมียลูกตัวแรกนะครับ 33,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ 33,000 บาท มาเมืองโคมนี่ครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองนะครับพี่น้องครับ แม่ลูกผู้ลูกตัวที่สอง นี่ครับ กำลังกินหญ้าอยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวผมไล่มันลูกด้วยครับ ช่องผมนี่อัดสดด้วยครับพี่น้องครับ บ่มีตัดต่อด้วยครับพี่น้องครับ แม่ 125 บวก แม่ง่วงโบดเครื่องดำนะครับ ลูกตัวที่สองครับ ลูกชาย 3 เดือนครับพี่น้องครับ นี่ครับ ท้องหน้าพ่อแม่พี่น้องกลับไปหาพ่อดีๆผสมเอาครับ สามารถผสมพ่อใหญ่ได้ครับ แม่น้ำลึงดีครับพี่น้องครับ นี่ครับ แม่แดงโบด ชายลูกแดงโบดเดือนครับพี่น้องครับ 23,500 ครับพี่น้องครับ 23,500 ผู้ใดงบหน่อยครับ เหมาะครับพี่น้องครับ มาเมืองโคมนี่ครับ เป็นแม่ลูกเมียลูกตัวผู้กันนะครับ แม่โบดเครื่องดำเหมือนกันนะครับพี่น้องครับ ลูกตัวที่สองกันครับ แม่ 125 บวกด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ลูกชาย 2 เดือนครับพี่น้องครับ เอาไปใน 23,500 กันครับพี่น้องครับ เอาจัดไปถึกๆไปเลยครับพี่น้องครับ บ่ต้องเอากำไรหลาย อาศัยขายดูครับพี่น้องครับ นี่ครับ ลูกชาย 2 เดือนเด้อ ตัวนี้ก็เป็นแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองนะครับพี่น้องครับ ลูกตัวที่สองอายุ 2 เดือนครับ แม่ 120 บวกนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอาไปเลยครับพี่น้องครับ 19,500 ครับตัวนี้ครับ 19,500 บาท แม่ลูกผู้บ่ได้ทุนหน่อยครับพี่น้องครับ จัดไปเลยครับ 19,500 บาทครับพี่น้องครับ นี่นะครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรมาเบอร์โทรศัพท์ผมได้นะครับพี่น้องครับ 0652076884 พิกัดของคอกงัวเฮาก็ตั้งอยู่บ้านหนองแปน ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับ เป็นงัวส่งฟรี 150 กิโลเมตร หรือไกลกว่านั้น หรือตามตกลงกัน บ่มีมัดจำ ฮอดบ้านฮอดซองก็จังเก็บเงินเด้อครับพี่น้องครับ ขออนุญาตไล่ขึ้นนะครับพี่น้องครับ นี่ ลุก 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 นี่ นี่ครับ มาเมืองแม่นี่ครับพี่น้องครับ เป็นแม่แยกลูก งัวลูกแรกเด้อครับพี่น้องครับ สูง 130 บวกแน่เด้อครับพี่น้องครับ งัวลูกแรกเด้อครับพี่น้องครับ พร้อมผสมนะครับ เป็นสัตว์มาแล้วครับ สดๆ สวยๆ ครับ เอาไปแล้วครับ 16,000 ครับพี่น้องครับ 16,000 นี่ครับ แม่เพิ่นมีติ่งนมหน่อยหนึ่งซ้ำตุ้มเฉียงวัดนี่นะครับพี่น้องครับ ผู้ใดบ่ตีเอาไปครับ 16,000 ครับ ราคาแม่งัวกับซ้ำราคางัวหน่อยนะครับซุมื้อนี่ครับพี่น้องครับ สมัยตะกี้ซื้อบ่ได้ดอกครับพี่น้องครับ ราคานี่ครับ สมัยตะกี้มีแต่20,000กว่าครับ สมัยนี้มันถือกับขายตามถือแล้วครับพี่น้องครับ 16,000 ครับพี่น้องครับ 16,000 ครับ มาเมืองแม่แดงนี่ครับเพิ่งแยกลูกมันไปเด้อครับพี่น้องครับ ลูกติดมานั่นเป็นลูกผู้ตัวใหญ่หรอครับพี่น้องครับ เพิ่งแยกลูกไป ตัวนี้ผมให้รุ่นทองนะครับพี่น้องครับ แต่ว่ากับบ่ได้ประกันทองนะครับ เคยมีลูกมาแล้ว2ตัวครับพี่น้องครับ สูง130บวกขึ้นครับพี่น้องครับ เอาไปแล้วครับ 15,000 ครับพี่น้องครับ 15,000 บาท นี่ครับ ถ่ายดีๆครับหางดีๆครับ นี่ครับพี่น้องครับ 15,000 บาทนะครับพี่น้องครับ 15,000 บาท ยก2ตัวได้ครับแม่แยกลูกครับยก2ตัว 30,000 นะครับพี่น้องครับ ยก2ตัว 30,000 บาทนี่ครับแม่แยกลูกครับ นี่ครับพี่น้องครับ แยกตัวนี้ 16,000ด้วยครับ ตัวนี้ 16,000 ตัวนี้ 15,000 ครับพี่น้องครับ เมืองคมนี่ครับเป็นแม่ลูกเมียง้อลูกแรกนะครับแม่มีสิทธิ์รุ่นทองคือกันนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าในคอกเพิ่นมีพ่อพันธุ์อยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่เขาใจลูกแดงก็ถือตำราอยู่หรอครับพี่น้องครับ แม่135บวกลบ2นะครับพี่น้องครับ ลูกสาว115บวกครับ แม่รุ่นทองครับพี่น้องครับเป็นง้อลูกแรกครับพี่น้องครับ เอาไปเลยครับคมนี่31,000 บาทครับพี่น้องครับ31,000 บาท นี่ครับพี่น้องครับ ถึงแน่นอนครับพี่น้องครับ31,000 บาท เป็นง้อลูกแรกครับพี่น้องครับเป็นง้อลูกแรกได้ลูกแดงเดี๋ยวผมไล่ลูกเพิ่นมาครับตัวลูกเพิ่นดีเยอะครับพี่น้องครับ ไปไปลูกไปไปไป นี่ครับตัวลูกเพิ่นครับ ได้ลูกสาวงามนี่เลยครับพี่น้องครับ แม่มีสีรุ่นทองครับพี่น้องครับแม่มีสีรุ่นทอง นี่ครับ31,000 บาทครับ มาเมืองแม่นี่ครับพี่น้องครับ เป็นแม่สาวทองแรกทองแก้ไก่คอดทั้งคอดประกันทองให้7 เดือนครับ ตรวจเศร้าทองเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับตรวจเศร้าทองเรียบร้อยแล้วผมก็เปิดไปหลายชีพแล้วครับพี่น้องก็โทรมาต่อหลายกับทั้งท่านได้ปิดครับ มื่อนี้มาเปิดเว้ามองเสียวแล้วครับพี่น้องครับ เอา23,000ครับพี่น้องครับทับโตพอบามันเลือด80มาครับพี่น้องครับ นี่ครับทับตัวมาเด้อครับพี่น้องครับตรวจเศร้าทองเรียบร้อยแล้วทั้งคอกประกันทองให้7 เดือนนะครับพี่น้องครับ สูง130บวกเด้อครับพี่น้องครับเป็นแม่สาวทองแรกครับหนังหนาครับพี่น้องครับ หนังหนาเชียงเชียงเลี้ยงง่ายเด้อครับพี่น้องครับ23,000 บาทเด้อครับตัวนี้ครับ พ่อแม่พี่น้องบ่เข้าใจโคมใด หรือว่าสนใจโคมใดก็โทรมาเด้อครับพี่น้องครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกง้อเฮากะตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอกาเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ กฎกติกาของทางคอกก็เช่นเดิมเด้อครับพี่น้องครับ จะโทรเล่นโทรตั๋วโทรต้มกัน มักอีหลีก็จังสั่งปิด มักอีหลีก็จังต่อเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่างัวทางคอกเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องโทรเล่นโทรตั๋วโทรต้มกัน ทางคอกเกิดความเสียหายแน่นอนเด้อครับพี่น้องครับ ให้เห็นใจซึ่งกันและกันเด้อครับพี่น้องครับ ให้เห็นใจซึ่งกันและกัน เพราะว่างัวทางคอกเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำครับพี่น้องครับ รับรองสมน้ำสมเนื้อสมเหตุผลแน่นอนเด้อครับพี่น้องครับ สมน้ำสมเนื้อสมเหตุผลแน่นอน นี่ครับพี่น้องครับ มีแต่โคมมางามครับพี่น้องครับ นี่ครับ โคมนี่ 33,000 เด้อครับพี่น้องครับ 33,000 ก็งามอยู่นี่ครับพี่น้องครับ พอเลี้ยงแต่มันสมัยตะกี้เป็นงัว 40,000 กว่าหมดแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ แม่ลูกเมียงัวลูกแรกครับ 33,000 นี่แม่ลูกผู้ครับ ลูกตัวที่สองครับ ลูกหล่อๆ ครับพี่น้องครับ ท้องหนาไปผสมพอดีๆ ครับ นี่ครับ ลูกเพิ่นหล่อดีเลยครับพี่น้องครับ ไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงงัวไทยเฮาได้เลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ 23,500 ครับ โคมนี่ก็ 23,500 ครับ นี่ครับ โคมนี่ 19,500 เด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ งัวมาหลายตัว บางทีมันก็สับสน ถ้าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งคลิปแล้วบ่เข้าใจโคมใดก็โทรมาเด้อครับ เบอร์โทรที่ผมกล่าวไปข้างต้นแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ แม่นี่ 16,000 แม่นี่ 15,000 ครับพี่น้องครับ ยกสองแม่นี่ 30,000 เด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ แม่นี่ 30,000 แม่ลูกเมียงัวลูกแรก แม่รุ่นท้องนะครับ ลูกแดง แม่ขาวลูกแดงนะครับ เขาตำราครับ แม่นี่แม่ท้องแก่ใกล้คลอดครับ นี่ครับ ประกันท้องให้ 7 เดือนนะครับพี่น้องครับ 23,000 นะครับพี่น้องครับ ครับ ฝากเบอร์ท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรมาได้ครับพี่น้องครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกงัวก็ตั้งอยู่บ้านหนองแปน ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับ ครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากช่องยูทูบ Uc พระโคซิ่ง 101 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลูกในบ้านหวานในสวน ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานคอกงัวมูลอีแม่สีและทีมงานช่องยูทูบของเฮานำเด้อพี่น้องครับ ช่องเฮาเป็นช่องน้องใหม่ คนติดตามก็ยังทันได้หลาย บางทีพ่อแม่พี่น้องก็บ่อยากเข้าไปเบิ่ง เพราะเป็นช่องทันได้ดัง ช่องยูทูบช่องน้อยๆ ช่องนี้แหละครับพี่น้องครับ ของดีส่งฟรีแน่นอนเด้อครับพี่น้องครับ ผมการันตีเองครับพี่น้องครับ ครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ